โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็มาฟังสรุปเรื่องราวที่สน.อุดมสุขนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ ส่วนเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมให้คุณบอยอธิบายให้ฟังเชิญครับผม
ก็ ครับผมก็คือทางเจ้าหน้าที่อะครับ ก็เขาก็เข้าใจว่าเราอะมาหาเรื่องเขาแหละแต่ก็คือตรงเนี้ยเขาก็ไม่เข้าก็คือเราก็ตั้งคำถามเขาตรงเนี้ยสารวัตรท่านเองก็มาไกล่เกลี่ยแล้วได้ปรับความเข้าใจกันว่าคือเราทำตรงเนี้ยเพราะอะไรก็คือไม่มีการดำเนินคดีก็แต่ก็เชิญไป <laughs> ทำความเข้าใจกันที่โรงพัก
อืม
ว่า ก็เรื่องมันไม่เข้าสู่กระบวนการนะครับ มันก็เลยก็คงต้องไอ้นี่มัน ยังไงอะ <coughs> มันก็ต้องพอมันเราไม่ได้ถูกดำเนินคดีอะ เราก็ไม่อยู่ไปอยู่ในจุดที่ ไอ้นี่ได้ ก็มีการปรับความเข้าใจแล้วทางสนเนี่ยสารวัตรเนี่ยท่านก็บอกแล้วว่าท่านจะอบรมเจ้าหน้าที่ให้ เข้าใจ ว่าประชาชนเกิดข้อสงสัยยังไงอะไรยังไงเพราะทางผมเนี่ยผมก็อธิบายให้ท่านฟังว่าผมอะเจอ อะไรมาบ้างเจอพฤติการของเจ้าหน้าที่บางพื้นที่ ที่ <coughs> มันหมิ่นเหม่ต่อการทุจริต และประพฤติมิชอบ ก็ท่านก็เข้าใจได้ทำความเข้าใจกันแล้วก็ได้ขอโทษขอโพย ได้การที่ท่านพูดจารุนแรงกับเรา ตรงนี้ท่านก็ยอมรับ ก็ <coughs> มันก็ปรับความเข้าใจกันครับก็มีการพูดคุยกันก็แต่แล้วทางสนเขาก็คือเขาก็ไม่ได้ทำอะไรรุนแรงก็คือเขาก็แจ้งข้อกล่าวหาเราตรงนี้ ผมก็โอเคก็คือผมไม่มีการเจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไร ก็ไม่มีการใส่กุญแจมือก็ไปที่สนก็ ปรับความเข้าใจกันก็ ตอนนี้ก็คือกลับมาที่ตรงจุดที่ ตั้งด่านละ ก็ไม่มีอะไรละก็เดี๋ยวก็จะเข้าบ้านพักผ่อน
ครับ
ยังไงก็ <coughs> ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าไอ้นี่ยังไงเพราะว่าบางที เจ้าหน้าที่เองบางท่านเขาก็เหมือนก็ ไม่ได้รู้ทั้งหมดก็เหมือนกับพวกเราเนี่ยนะฮะไม่ได้รู้ทั้งหมด พอท่านรู้ว่าไอ้สิ่งนี้ มันไม่ถูกต้องประชาชนมีสิทธิ์ตั้งคำถาม ก็ เขาท่านก็รับฟังและพร้อมที่จะไปปรับปรุงตรงนี้ให้ดีขึ้น
อ่าฮะ
นะครับผมโอเคอย่างนั้นคนที่ติดตามอยู่ก็สบายใจได้ครับปลอดภัยครับไม่ถูกดำเนินคดี
ครับ อ่า
ไม่มีหมายศาล <laughs> ไม่มีหมายครับไม่มีหมายยังเป็นนักรบด่านเถื่อนที่อยู่รอดปลอดภัยที่ไม่มีหมายอยู่ครับ
นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกครั้งนึงนะฮะก็คือการที่
โอเคครับ
เรานะครับต่อสู้กับความไม่ถูกต้องนะฮะแล้วก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย จะเรียกได้ว่าเป็นการเข้าใจผิดนะครับ ถ้าคนที่ผิดแล้วยอมรับผิดเราให้อภัยนะครับเราไม่ได้ถึงขั้นที่ต้องว่าไปฆ่าฟันกันไป ตามจี้จนถึงให้ถึงทางตันอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ เราต้องการนำเจ้าหน้าที่ดีๆกลับคืนสู่สังคมนะครับ ในเคสที่คุณบอยโดนเมื่อกี้เนี่ยอาจจะเป็นเคสที่ เป็นเคสตัวอย่างสำหรับหลายๆพื้นที่ที่อาจจะ มีอคติกับนักรบด่านเถื่อนอยู่นะฮะ ผมอยากฝากว่าถ้าเกิดเจอนักรบด่านเถื่อนนะครับอยากให้ปรับความรู้สึกของพวกท่านนะครับมองนักรบด่านเถื่อนเป็นพวกเดียวกับพวกท่าน อย่างน้อยพวกเราก็ทำหน้าที่เผยแพร่การปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ทำหน้าที่ในลักษณะประชาชนที่พึงกระทำครับ
การ นะฮะ
ช่วยกันตรวจสอบเพราะว่าประเทศไทยก็เป็นของทุกคนนะครับ
ครับ แล้วก็เคสนี้ฝาก FC ด้วยนะครับ เราต้องการแค่อยากให้เรื่องมันจบนะครับคนที่ผิดคือยอมรับผิดเราให้อภัยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปฆ่าฟันกันให้มันถึงขั้นเสียชีวิตกันไปข้างนึงไม่ต้องนะครับเราแค่ต้องการให้ ตำรวจดีๆเพิ่มขึ้นมาในสังคมอีกสักสน.นึงแล้วกัน <laughs> ขอไปสน.นี้แล้วกันนะฮะโอเคคลิปนี้ก็เดี๋ยวทุกคนเป็นห่วงว่าทำไมถึงไลฟ์สดหายไปนะครับ ในช่วงที่มันหายไปก็ให้คุณบอยเข้าไปคุยกับสารวัตรจราจรท่านมาด้วยตัวเองเลยมานอกเครื่องแบบนะก็มานั่งคุย เพราะว่าการกระทำของลูกน้องเนี่ยผู้บังคับบัญชาต้องมีคนรับผิดชอบนะครับ ผู้บังคับบัญชาต้องรับรู้ในการกระทำ คนที่ตัดสินได้นะครับคนที่จะห้ามปรามอารมณ์ของผู้ใต้บังคับบัญชาได้คือผู้บังคับบัญชา เพราะฉะนั้น ก็ยกเครดิตให้กับสารวัตรจราจรด้วยละกันนะครับที่ท่าน
แล้วก็อีก
เอาใจใส่ดูแลลูกน้อง
ครับเราก็อีกส่วนหนึ่งคือพอเจ้าหน้าที่อะครับ พอช่วงที่สารวัตรยังไม่มาเราอธิบายให้ท่านฟัง ว่าเรา ทำเพื่ออะไรเราเจอเหตุการณ์อะไรเราเกิดข้อสงสัยอะไรยังไงอธิบายให้ท่านฟังว่าตรงนี้มันมีบรรทัดฐานมาหลายๆเรื่องว่า เราไม่ได้ก่อความเดือดร้อนรำคาญเพราะหนึ่งเลยเราไม่ได้เข้าไปยุ่งในส่วนที่ท่านปฏิบัติหน้าที่เราอยู่บนฟุตบาท เพียงแต่ว่าเราเข้าไปสอบถามตรงนี้ท่านก็ ทำความเข้าใจท่านก็รับฟังและก็พร้อมที่จะไปปรับปรุง อะไรที่มันให้อภัยกันได้ครับในกรณีที่ เขาก็ ไม่ได้ทำกับผมรุนแรงนะถ้าเราพูดจริงๆมือไม่มีการซ้อมไม่มีการใส่กุญแจมือ <coughs> นะฮะก็ ผมก็โอเคให้ท่านไปช่วยเหลือประชาชน เพราะด่านนี้จริงๆเลยก็จริงๆเลยถ้าจะผิดพลาดก็ผิดพลาดตรงเรื่องอารมณ์กันแค่นั้นในส่วนอื่นผมมองว่า ด่านนี้ถูกต้องนะฮะเพราะว่าเป็นจุดระงับ เหตุและป้องกันเหตุ เมื่อเจอรถที่ มีพฤติการน่าสงสัยท่านก็อธิบายแล้วว่าท่านเลยเรียกตรวจค้น แต่เผอิญว่าท่านก็ใช้อารมณ์ไปนิดนึงตรงนี้ก็เข้าใจครับมาตำรวจประชาชน มนุษย์เหมือนกันครับ <laughs> มีอารมณ์เราก็มีอารมณ์เหมือนกัน
โอเคฮะโอเคคลิปนี้ขอจบไปที่นี้แล้วกันนะฮะฝาก
โอเคครับผม ได้ครับครับ
FC ทุกคนที่ติดตามไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทุกคนปลอดภัยดีก็ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้าน
ครับผมโอเค ครับผม
ขอให้ทุกคนหลับฝันดีแล้วกันวันนี้ครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ